คณะรำวงกลุ่มดาวค้างฟ้าชมรมส่งเสริมสุขภาพอำเภอเชียงแสนมีความยินดีที่ได้เข้าร่วมประกวดรำวงย้อนยุคของจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้ เพื่อเน้นการอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญาด้านศิลปะการรำวงของท้องถิ่นเอาไว้ และต่อจากนี้ไป เชิญท่านผู้ชมรับความบันเทิงเริงใจ ความสนุกสนานจากคณะรำวงที่มาจากดินแดนแห่งคำขวัญว่า ถิ่นอมตะพระเชียงแสน แดนสามเหลี่ยม เยี่ยมน้ำโขง จรรโลงศิลปะ ได้ณบัดนี้
สิบนิ้วประนม ขึ้นเหนือ ศีรษะโลกจะขอยกมือไหว้ พระ ทางคุณพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรม อีกทั้งพระสงฆ์ ลูกจะขอจำนง จดจำเอาไว้ จงอยู่สุขดี ชั่วกาลละนานเธอ
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันคิดเชยชวนห่างกันสุดคำครวญหนาวลมกับหวนรักไกลกัน คำคุณรำพันฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากรักประจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช่างใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ เพ้ออยู่หน ใด วอนลมจ้าพัดพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนไม่ลืมคู่ใจคนเก่าก่อนลมยังครางครวญพาใจปวนปัน หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอนอกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวดายจงเอ็นดูใจ ใครเฝ้าลม คอย
คนเผาถ่านครับ ขอบคุณ เรียนจบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบย้อนกอดเขาเข้าป่าเสียราวเข้าไปแบกปืน พักผ่อนตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นฟาดกับเสียงปืนพอตกเย็นค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกปืนเอาไปไว้สุขใจ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีณบ้านเลขที่74จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจ ทำจนร่างกายทำมือไม้ดัดการ อดทนมานามาเป็นเวลา ช้านานบอกข่าวให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันเผาถ่าน เชื่อไหมนะไม่เชื่อก็รู้หิวนั่งรำก็รู้แต่ละคนยังไง แหมอิจฉาจังยายได้เอาลูกมาด้วยเด้อ บะหมี่ฮะบะหมี่ฮะ ผัวให้กลับบ้านด่วนนะครับ เรียนจบแล้วกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองกาญบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบย้อนก่อนเขาเข้าป่าเสียราวเข้าไปแบกปืนพักผ่อนตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นบ้านทำเสียงปืนพอตกเย็นค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกปืนเอาไปไว้ผิงไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีณบ้านเลขที่74จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจ ทำจนร่างกายทำไม้ดำด้าน อดทนมานามาเป็นเวลาช้านานบอกข่าวให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันเผาถ่าน รอบบัตรธรรมดานะครับมีแล้วก็เตรียมตัวไว้ได้เลยนะฮะ ไอ้คนพวกมึงไปไหนวะเนี่ยสงสัยเป็นพวกซะแล้วมั้งเนี่ย
ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ โอ้โห เยี่ยมยุทธครับ รับมาลัยด้านหน้าเลยครับ
ค่ะพันตำรวจเอกสิงห์ทิพย์กรกฎกำจรนะคะ รองนายกเทศมนตรีเวียงเชียงแสนนะคะ คุณโสพลสันตกรค่ะที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเวียงเชียงแสนค่ะ
ครับ
นายนิมิตสุวรรณชัยสมาชิกสภา เทศบาลนะคะ